สวัสดีครับเพื่อนๆ นะครับ พบกับผมนะครับช่องเกษตร ไทภู วันนี้จะพามาอัปเดตนะครับ ด้วงมะพร้าวที่เข้าฝักอยู่นะครับ ครบ2 อาทิตย์นะครับเรามาดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ให้ดู อาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะ วันนี้นะครับเลิกงานค่ำนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นด้วง เป็นที่เขาเข้าฝักนะครับ นี่ก็จะมีอีก ตัวนี้ก็กำลังเข้านะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ เขาก็จะดึงใยมะพร้าวนะครับมาพัน ตัวเองนะครับ เพื่อจะเข้าฝักเหมือน ตัวนี้นะครับ นี่ชุดนี้ก็กำลัง ม้วนกำลังเข้าฝักอยู่นะครับเนี่ย เห็นดุกดิกดุกดิกอยู่นะครับ ส่วนอีกมีหลายตัวเข้าฝักเสร็จแล้วนะครับ อาจจะภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากถ่ายเวลากลางคืนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเข้าฝักนะครับ ส่วนมาก ด้วงเขาจะมาเข้าฝักด้านบนนะครับ ส่วนมาก ด้วงเขาจะมาเข้าฝักด้านบนนะครับบริเวณด้านบน ของขอบกระมังครับ จะพบเยอะมากครับขอบกระมังนะครับ ส่วนล่างๆเขาจะ กัดกินเล่นเป็นส่วนใหญ่ นี่วันนี้พามาดูนะครับ ส่วนมากเขาจะเข้าฝักนี่ขอบๆนะครับกระมังครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ใช่นะครับ ส่วนตัวนี้กำลัง ถักทอรังเลยครับนี่ เขาจะม้วนดึงเข้าไปเรื่อยนะครับจนเป็น กลมๆครับเหมือนแคปซูลนะครับ แล้วเขาก็จะห่อตัวเองนะครับ จนกลายเป็นดักแด้นะครับ แล้วก็จะกลายเป็นแม่พันธุ์ให้กับเรานะ ก็มีหลายตัวนะครับ กำลัง ถักทอรังอยู่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพามาชมนะครับ พามาอัปเดตให้ดูนะครับ เข้าฝักได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับ เดี๋ยวรออีก2 อาทิตย์นะครับ เขาก็จะ ฟักออกเป็นตัวพ่อแม่พันธุ์ให้กับเราครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพามาอัปเดตนะครับการเข้าฝักของด้วงมะพร้าวนะครับ
อย่างนี้ลุงไปเลี้ยง
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม